เราอยู่กันในเกม diablo สี่ นั่นเองนะครับ เอาละครับผมและผมก็จะมาพูดถึงเล่นจบแล้วเราทำอะไรกันดีนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าการที่เราเล่นจบอ่ะมันจะ อ่าผมไม่รู้นะแล้วแต่คนแต่ตอนเนี้ยตอนที่ผมเล่นจบผมเลเวลประมาณสี่สิบห้า สี่สิบหกนะครับก็อันดับแรกที่ผมจะแนะนำก็คือดันเลเวลตัวเองให้ถึงห้าสิบครับเพื่อให้ปลดล็อก Paragon เพื่อให้มันมีการอัปเกรด skill อ่ะเดี๋ยวผัง Paragon เรามาคุยกันอีกทีผมเริ่มพอเข้าใจแล้วไปทำความเข้าใจกับมันมาแล้ว โอเคครับแล้วก็ พอเราห้าสิบแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาที่เมืองนี้ครับอ่านี่ครับ เมืองแรกเลยครับที่เรามานะครับ ผมไม่ warp ไปแล้วกันเนาะ พอเราเลเวลห้าสิบแล้วเราให้เลือก tier ครับ tier ตรงนี้เนาะเป็น World tier สองอ่ามาเมืองนี้ไปช้าๆ อ่าเป็น World tier สองครับแล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้ตรงเนี้ยมันจะมีดันสีเหลืองๆปรากฏอยู่สีเหลืองๆหน้าตาประมาณไหนนี่หน้าตาประมาณนี้ อ่า เป็น World tier สองอ่ะฮะถ้าเราเคลียร์ปุ๊บมันจะปลดล็อก World tier สามให้เราอ่า ให้เรารีบทำยังไงก็ได้มาขึ้น World tier สามให้ไวที่สุดเนาะ อ่าพอเลเวลที่ห้าสิบเราก็จะวิ่ง World tier สามสบายแล้วอันนี้ คำแนะนำนะครับแต่ก็ถ้าใครมีตี้ก็จะสนุกสนานกันนิดนึงเนาะเนี่ยเป็นไงตีสบายๆตอนเลเวลห้าสิบนะฮะโอเคแล้วเรามาทำอะไรกันบ้างในตอนที่ถึงนี้มันก็จะมีสอนทั้ง quest ต้นไม้นะครับอ่าไอ quest ต้นไม้นี้ก็คือเหมือนไปตามจุดที่มันบอกเนี่ยแหละนี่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 พวกนี้แหละครับก็อันดับแรกนะนักวิ่ง quest ต้นไม้กันก็จะเก็บหลอดเต็มปุ๊บเราก็ไปแลกกล่องมันก็จะแจกของรางวัลนะครับก็เป็น material ในการ craft หรือแม้กระทั่งของ Legendary อะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งอย่างที่แนะนำ แล้วก็จะมีอ่า World Boss เออ World Boss มันจะเกิดก็ตามดูเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็น Event World Boss นะใครไปลงทันตามเวลาอะไรก็ว่ากันไปไปก็จะเป็น Hell Tide อ่าเดี๋ยวผมไปให้ดูดีกว่าจะได้เห็นภาพ โอ้โห เหี้ยเต็มเลยครับเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเก็บอันนี้ก่อน ไอที่วิ่งวิ่งมาเมื่อกี้นะอันนี้ก็คือ Helltide นะครับก็คือเนี่ยครับมันจะได้ทั้งเวลดูดิผมมาตีแป๊บเดียวผมได้เวลนะครับ โอเคผมแอบไปตบบอสมาเนาะเมื่อกี้จะนานผมเลย skip มาให้ดูตอนจบเลยแล้วก็ได้ item อะไรกันไปครับถ้าบอสมาเกิดในนี้พอดีก็จะโชคดีของเรานะครับแล้วก็จะมีลูกแก้วเนี้ย drop เยอะมากๆในการเก็บเดี๋ยวผมย้อนเก็บก่อนเพื่อไปเปิดกล่องให้คนดูนะครับมันใช้หนึ่งร้อยห้าสิบอัน อีกแปดอันอยู่ไหนวะนะครับกล่องนี้ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบอันเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่แบบว่า end game แล้วทุกคนมาวิ่งกันนะครับมันจะได้เวลง่ายเนาะ เวลง่ายมากๆเลย โอเคเรามาลุ้นกันว่าได้อะไร อ๋อขยะเกลือแต่ว่ามันก็มีโอกาสได้ของทองนะเห็นผมเคยได้มารอบหนึ่งเนาะเดี๋ยว พี วี พี มันพูดแยกดีกว่ามันรายละเอียดมันก็มีเยอะกว่าไอ Hell Helltide นี้นะครับ Helltide นี้มันก็แค่แบบว่าเป็นโซนอีเวนต์มันจะขยับ movement ไปตรงนู้นตรงนี้เรื่อยๆส่วนอันนี้ก็ ไม่ยากไม่ง่ายครับ quest ต้นไม้ไปตามจุดที่มันอันนี้มันก็จะได้หลอดนะเนี่ยของ quest ต้นไม้เนาะส่วนหนึ่งของการจบเกมแล้วทำอะไรนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ครับคุณกดตัว Y มาเหมือนเดิมครับก็ไปสะสมดันนะครับก็ใคร ใครเลือกทำอันไหนก่อนได้เลยนะมันเป็นแบบเป้าหมายของแต่ละคนเลยนี้ไปสะสมดันก็คือพวกนี้ครับ เนี่ยครับพวกเนี้ยไปเก็บให้หมดเลยอะไรอย่างนี้นะมันก็จะมี codex ให้เราได้ใช้เลือกใช้จัดบิวปรับเปลี่ยนได้ไปมากับเปิด map ให้หมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับ ทุกคนนู่นนี่นั่นเนาะอ่าฮะแล้วก็เหลืออะไรอีกอ่ะกด W ที่นี้ก็สะสมอันนี้นะครับตามสูตรนะครับมันก็จะได้อ่า skill point potion อะไรต่างๆนะ skill point แล้วก็ potion นะครับอ่าอันนี้ก็น่าทำเดี๋ยวผมก็จะมาทำเพราะว่าผมต้องการ skill point เอาไปอัพอยู่ เนาะแล้วก็ได้ skill Paragon เพิ่มด้วยมันจะได้ตัวละครเราได้ glow up อีกนะครับนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะเหลืออีกอันหนึ่งนะครับเป็นดันอันนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยน dungeon ให้เป็นดัน nightmare เมื่อเมื่อผมคลิกขวาปุ๊บไอ้ดันนั้นเนี้ย ดันเนี้ยก็จะเป็นดัน nightmare นะครับก็คือมันจะตามชื่ออะครับมันจะตามชื่อของมันนะ อ่าอย่างอันนี้ถ้าเป็น เดี๋ยวผมหาดันที่คุ้นเคยดีกว่า ผมไม่อยากกด ไม่อยากกดพอกดแล้วมันต้องไปลง แล้วผมขี้เกียจลงนะฮะ <laughs> ขี้เกียจลงนะตอนนี้นะฮะ ก็พอกดปุ๊บมันจะแบบว่ามา transform dungeon นั้นๆนะครับให้เป็น dungeon แบบ dungeon nightmare ตาม tier นะครับตาม tier ก็คือ tier หนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเรื่อง detail เนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียดอีกทีเพราะว่ามันเกี่ยวกับการอัพ Paragon นะครับคล้ายๆลงลิฟต์ของ Diablo สามอ่ะถ้าพูดง่ายๆคล้ายๆลงลิฟต์ของ Diablo สามมันจะเกี่ยวกับการอัพพวกเนี่ยเหรียญ Paragon เพื่อเอา rune พวกเนี้ยไปใส่สลับ นู่นนี่นั่นเนาะว่าเราจะจัดบิวยังไงแล้วก็ Paragon มันก็จะแตกขยายไปนะครับ เนาะประมาณนี้สำหรับ End Game แล้วเราทำอะไรกันบ้างหลังจากตี Lilith เสร็จนะครับณ patch ปัจจุบันเนาะยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาก็ลองไปปรับใช้ปรับเล่นกันดูนะครับถามว่าเกมนี้คุ้มค่าไหมคุ้มค่านะอ่ายังมีอะไรให้ผมทำอีกเยอะนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวคอนเทนต์อะไรตกหล่นตอน End Game ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจสำหรับตอนจบเกมแล้วนะครับนอกจากหาของลงดันต่างๆพวกนี้เนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับ